ฮัลโหล ฮัลโหล ไปตลาดกันนะคะ ตอน ตอนนี้ยายเล็กก็ไปจะไปตลาดนะคะ ดูสิ ขนาดอากาศครึ้ม ครึ้มไม่ได้แต่งขี้เกียจจะไปก็ ขี้เกียจแล้วเนาะ ทาแต่แป้งก็พอละ อืม จะไป ไปหาซื้อกล้วยค่ะ พรุ่งนี้วัน พรุ่งนี้วันออกพรรษานะคะเพื่อนๆ พอดีมีรถมาขาย ขายผลไม้เราก็ซื้อแก้วมังกรไว้แล้วนะสองลูก โอ้ลูกใหญ่เบ้อเลย โอ้ย ไอ้นี่บ้านนี้งามงาม คือก็มีผลไม้แล้วเนาะ มีแก้วมังกรนะคะ แต่ว่าจะไปหาซื้อไอ้กล้วยเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้กล้วยนานแล้วนะคะ ซื้อ ซื้อกล้วยมาไหว้หน่อย แล้วก็ ก็เอาไว้ใส่บาตรสักหวีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้ก็มีแก้วมังกรแล้วนะคะ ไปค่ะ มา เราไปตลาดด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ยายเล็กไปตลาดก็กับจักรยานคู่ใจนะคะ อ้า ยังดีที่ไม่ได้ แมว แมว แมวตัดหน้ารถค่ะ พอดี รถเก๋งด้วยนะ โอ้ยใบเยอะจัง เก็บไปขายแล้วคะ อ้าวไม่ขายแล้ว ใบอย่างนั้นแหละ จะได้ใช้สดสด สดสดจะได้หอมเป็นไงมาสาวน้อย ไปไหนก็จักรยานคู่ใจค่ะ นะ นี่แหละ ถ้าให้เขา โอ้ยวันนั้นอ่ะให้เขาขับ ไปแมคโครมันก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะแต่แต่เอารถ ไปก็ยังว่าเนี่ยนู่นขับไปวนอยู่นู่นเลยนะคะ ไกลเนาะ วิ่งไปจักรยานดีกว่าที่นี่ มันจะใกล้กว่าแต่ถ้าไปตอนช่วงนี้ เออ เนี่ยสายบางพี ไปบางพีรถมันติดช่วงนี้รถมันจะติดมาก อย่างเหมือนเมื่อวานเห็นไหมคะที่ยายเล็กมาจากที่ยายเล็กมาจากกลับมาจากวัดเนาะ ติดมาก เหนื่อยรถติด พักวิมานเมืองแก้ว ยิ่งแคล้วแคล้วคลาว ทางคนทางเบอร์บอกไว้ หมดเวลาแล้ว ต่างคนยิ้มลาต่างไป หรือความอ้างว้างใจ เอิบอิ่ม โอ้ยสุดน่ารักแท้เป็นตาหางแท้
ไหนคะ ตัดเองเมื่อกี้
เนาะตัดเอง เออน่ารักจัง
ใส่เอวร้อยนิด
เออ อืม
ๆตัวประมาณแม่ค้านี่แหละ
นะ
ถ้าไม่มีขายไม่ได้ก็ใส่เอง ลองตัดดูซื่อๆ
อืม
เออใส่แล้วมันก็โอเคดีนะ
ก็ดีอ่ะแต่อย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยเย็นๆนะ
อืม
อืม
ใส่ลงไป
อืม
ผ้าถุงไซส์ ผ้าถุงผ้าปาเป๊ะ ลายแบบเนี้ยมันถุงเล็กก็เลยเอามาตัด ถ้าเป็นเต็มเต็มอย่างเงี้ยที่ขายห้าสิบบาท
เหรอ อืม
รุ่นก่อนเนี่ยขายแปดสิบเก้าสิบ
อันนั้นคืออะไรเสื้อเหรอ
ซื้อมาแพงก็ขาย เสื้อติยี่สิบบาท
เสื้ออะไรยี่สิบบาท
เสื้อเด็กน้อย
อ๋อ เออเออถ้ามีเด็กน้อยพอดีนะ
อืมยี่สิบบาท
ป๊าด
ซื้อแบบเหมาเหมามา
เท่าหลานสาวเขาใส่ได้ไหมเนี่ย
ก็ขายโลสต็อกแบบว่าไซส์เล็กมันขายขายไม่หมด
อืม ต้องเด็กเด็กน้อยไซส์ไซส์ S อะเนาะ
ที่แบบน่ารักน่ารัก
เออเด็กน้อยตัวเล็กๆอะนะ
ใช่
ตัวน่ารักน่ารัก ไปไปหาซื้อกล้วย พรุ่งนี้ออกพรรษาแล้ว ทำอะไรคะคุณพี่
โทรศัพท์ค่ะคุณน้องขา
อ๋อ
เมื่อวานได้ไปดูเรือไหมคะ
ไปค่ะ
คะ เออ
นั่งเรือไป เมื่อวานนั่งเรือไปค่ะ
ไอ้ น้องเล็กก็รู้จักไอ้น้องดาใช่ไหมน้องดาซอยสองใช่ไหม ไอ้น้องถึงกันวัดอ่ะ
เออ
อาการโคม่าเลย
มันบอกเมื่อกี้ว่าเขา โดนแทงถูกจุดสำคัญด้วย
จุดสำคัญเออจุดลงปอดจุดเอาโรงพยาบาลค่ะเนี่ยที่ให้ซื้อที่บ้านนะนะ
เออ
รถมันเอาของเด็กเอาขับไว้ที่บ้าน ที่ไง
เออ
เออเมื่อกี้ก็โทรไปบอกแล้วว่าพ่อเขาจะย้ายโรงพยาบาลก็เลยเล่าให้ฟังว่าการจะย้ายโรงพยาบาลอ่ะคุณจะไปโรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่ต้องไปติดต่อโรงพยาบาลนั้นก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะ
ใช่
ไม่ใช่อยู่ดีแจ้งไปทางโน้นไม่รับนะตายนะบอกงี้ต้องไปติดต่อก็บอกว่าถ้าแถวเนี้ยเป็นเอกชนที่ถูกที่สุดก็อยู่ไทยนครินทร์แต่ก็แพงที่สุด
เออเออ เออ
ดีที่สุดก็แพงที่สุด
ใช่
แต่ถ้าจะไปอ่ะคุณต้องไปติดต่อโรงพยาบาลให้เรียบร้อยถึงจะมาขอแจ้งย้าย
อืม
ไม่ใช่อยู่ดีแจ้งย้ายไปไปถึงทางนู้นไม่รับนะ
น่ะใช่
อ่าต้องไปติดต่อให้เรียบร้อยที่โทรไปบอกแล้ว
เหรอ
เออถ้าจะย้ายต้องไปติดต่อทางนู้นให้เรียบร้อยก่อนถึงจะแจ้งย้ายได้
อืม เออ เมื่อกี้หนูก็ไม่ได้บอกมันบอกว่าพ่อมันบอกว่าจะย้ายจะย้ายอยู่ดีๆไม่ได้ย้ายได้ง่ายๆนะ
บอกแล้วบอกแล้วหนูโทรไปบอกแล้ว
เออ
บอกแล้วว่าถ้าจะย้ายอ่ะต้องไปติดต่อโรงพยาบาลนั้นก่อนแล้วถึงจะทำเรื่องย้ายได้
แล้วแล้วมันพากันไปอยู่ทำไมมุมมืดอ่ะ
ไม่รู้มามันอยู่สี่คนส่วนน้องขิมก็อยู่อีกกลุ่มน้องถึงก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
เออ
เนี่ยโดนสามคน มันแทงสามคนเมื่อคืนเนี้ย
มันเคยมีเรื่องกับใคร
นะ
มันเคยมีเรื่องกับ
ไม่ได้มีเรื่องเลยไม่ได้มีเรื่องเลยไปยืนดูเรือเฉยๆแล้วพวกนั้นก็มาแทงเลยไม่ได้มีเรื่องไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย
ยืนดูเรือ
ไม่รู้จักกันเลย
ยืนดูเรือ
เออ
ดูเรือหรือดูไอเนี่ย
เออมันยืนดูมันดึกแล้วเที่ยงคืนแล้วไงมันยืนดูเรือพาณิชย์จะเข้าตลาดน้ำอ่ะ
อ๋อ
แต่ส่วนน้องขิมมาอยู่ตรงกลางน้องขิมหมามันส่วนน้องขิมไปดู
เออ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 
เออไม่ไม่ได้
แล้วมันโดนลูกหลงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ลูกหลงมันตั้งใจมาแทงเพราะว่ามันมามันก็ไม่ได้รู้จักกัน
เอ้า
เออมันมาก็มันก็มาแทงไม่ได้รู้จักกันไม่ได้ทะเลาะกัน
เออ
ไม่รู้ไม่รู้จักกัน
เหรอ
ไอ้ไอ้คนคนไปหัวในสามคนมันแพ้ไอ้คนคนไปมันก็หนีไปตาม
เหรอแล้วแล้วร้านพี่อ่ะ
อยู่เรือพี่
เออ
แต่หลานพี่ใหญ่ไอ้ที่เห็นมันถอดเสื้อให้มันไปดูเลือดที่พี่มัน
เหรอ
ตัวเองก็มาเลือดที่ด้วย
เหรอ
ถอดเสื้อไปดูเลือด
เออ
นั่นดาไอ้น้องขิมตามไปส่งที่ด้วย ที่จุฬารัตน์เก้าโอ้ยไอ้น้องขิมสิน้องขิมไปส่งนู่นมันก็พวกพวกนี้ไปส่งโรงพยาบาล
เออ เออ
สองโรงพยาบาลไง ไอ้เด็กซอยเจ็ดแล้วก็ไปจุฬารัตน์เก้ามันกระเตา ไอ้พวกนี้ไทยสามเจ็ดก็ได้ส่งมาทางนี้ ต้องกลับกันนะดึกดื่นไม่ได้นอนเลยทั้งคืนโทรกันทั้งคืน
เออ
แต่พี่แตงโดนม้าม
ไอ้ดามันก็บอกเมื่อกี้ว่า โอ้พี่หนูทำใจยังเออพ่อแม่ไม่ว่าพ่อแม่คนไหนก็แต่ว่าเรื่องมันเกิดแล้วเราก็ต้องทำใจยอมรับโอ้
มากเลยแดงมันอ่ะ มากโดนปอดโดนม้ามอ่ะเขาปั๊มมันเป็นปีหนึ่งแล้ว
เออ อืม เหรอ
เออ ปั๊มมันคือมันปีคือปีเขาปั๊มเป็นปีหนึ่งแล้วปีนะ
โอ้ ย เคราะห์เคราะห์เคราะห์ยังใหญ่หลวงเลยเนาะ
เพราะว่ามันโดนม้ามอ่ะโดนปอดอ่ะโดนม้ามด้วยใช่ไหม
เออ
โดนก็อายุเขาประมาณยี่สิบนะ
อืมใช่
แต่เห็นมันซ้ำมันคือดูในในไลฟ์แบบ
เออเออ เออดูสิ อืมแต่มันยังเด็กอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวไปหาซื้อกล้วยก่อน พรุ่งนี้ออกพรรษา
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ผลไม้ไปวัดเลยเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ซื้อมาแก้วมังกรแล้ว โอ้ยแล้วผักกระถินน่ากินจังเลยอ่ะ กำลังพอดีเลยเนาะ มา มัวมัวแต่มัวแต่คุย เวเวลามาก็อย่างนี้แหละมัวแต่คุย มัวแต่จอดคุยก็ไม่ถึงสักทีหนึ่ง มาเลยค่ะ โอ้ยขึ้น โอ้ย ขึ้น โอ้ย ขึ้นเนินค่ะพี่น้อง ขึ้น ขึ้นเนินค่ะพี่น้อง เพื่อน พวกก็พวกก็หัวเราะกัน โอ้ยเขาไม่ได้ขายเอ้ย ไปไหนอะพี่ไปไหนอะคะ พี่ไปไหน มาจากไหนเนี่ย
มาซื้อของแมคโครเนี่ย
เหรอ
เจ้าซื้ออะไรอ่ะ
ว่าว่าจะว่าจะมาซื้อมาซื้อกล้วยตรงนี้
ไหนมาวันไหนอ่ะอยากมาถามเนี่ย
กล้วยเข้ามาทุกวันนะวันนี้ทำไมไม่มาเนี่ย
ไม่เหรอ มาทุกวันเลยเหรอ
ใช่
เอาเราจะมาซื้อมะพร้าวเนี่ย
เออเขาขายทั้งมะพร้าวทั้งกล้วยตรงเนี้ย แล้วก็จะจะมาหาเนาะ มาก็ มาก็เลยไม่ได้
หวยออกอะไรหวยออกอะไร
ไม่รู้ ออกแล้วเหรอ
ศูนย์ศูนย์
ฮะ อะไรนะ โอ้ เหรอ โอ้ เราซื้อเก้าเก้า แต่ศูนย์ศูนย์ก็ไม่มานานแล้วนะ ใช่ไหมก็เลยไม่ได้ดูเลยคุณนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนถึงตลาดเลยมัวจะคุย